ตะเพียนน้อยโอ้ยเกี่ยวตาเหรอ หลงทาง ได้ไม่รู้ หายไปกัน แก้ตัวเรื่องฝนที่สุพรรณอีกรอบ เออจะรอดหรือเปล่า อ่ากลางเต็นท์
โอ้โหพี่
<laughs> โอ้ยเอาแล้ว
โอ้ยโอ้ ย โอ้ยยังไม่ทันเข้าเลยนะ
จะรอดไหม
โอ้โหยังไม่ทันเข้าเลยนะพี่ เมื่อกี้ขูดอะไรไปแล้วนั่นน่ะ ดูก่อนเข้าน้ำมันเครื่องมีบ้างไหม
ไม่รู้ล่ะ
ขูดเครื่องไปแล้วมั้งนั่นน่ะ อ้าว เอาแล้ว
ไม่รอดแล้ว
ไม่รอดดูแล้ว สัญญาณก็ไม่มีด้วย เฮ้ยโอ้โห โอ้โห
มาหาย โอ้โห
จอดคืนหนึ่งรถยางรั่วแล้วนะ หินตำ
ลำบากนะเนี่ย มียางอะไรไหมเนี่ย
นี่ ยางอะไรก็มีเส้นเดียวนะไม่ใช่มีสี่เส้นเหรอ นี่นี่นี่ข้างข้างหน้าทางนี้ละ
มีน้ำมีทานมีทานน้ำอยู่นะ
ทางนี้ละทางนี้ละ
แต่พักตรงนี้อาจจะไม่เจอน้ำ
เรามาถึงแล้วนะครับผม ไร่สุขสมบูรณ์อ๋อสวนสมบูรณ์เหรอ
สวนสุขสมบูรณ์
อ๋อสวนสุขสมบูรณ์
เรียกแต่ไร่แต่ไร่กันชื่อสวนสุขสมบูรณ์ โอ้ลงไปลึกอยู่เลยนะโอ้ตอโผล่เพียบเลย
เอาไงอ่ะเอารถลงไปเลยเหรอ
ไหลลงไปดูใช่ มันล่มไงหญ้าเขาก็สวย
จองไว้ครับ โอนขั้นต่ำเลย เป็นกางเต็นท์ครับ สองท่าน
สวนสุขสมบูรณ์ บริเวณเช็คอิน ร้านค้า ร้านอาหารและเครื่องดื่ม จะอยู่บริเวณเดียวกันครับ
ของเนื้อของเนื้อหน้าตาดีแห้ง นะครับ
ช่วยขนของเลยครับ ขนของเลย
<laughs> มีแค่นี้แหละ อื้อหือ
ลานกางเต็นท์ ร่มรื่นกว้างขวาง ติดริมน้ำและตกปลาได้นะครับแต่ช่วงที่เราไป น้ำลงไปไกลมาก
สวัสดีครับ ส่องเลยส่องเลย ตอนนี้เราอยู่ที่อ่างเก็บน้ำลำตะเพินนะ อ่างเก็บน้ำลำตะเพินนะครับจังหวัดสุพรรณบุรี
ปากหลักแบบจริงจังอะ โอ้โห เดี๋ยว
กี่โมงบ่ายสาม
ฮะ
กลาง
ใช่เหรอ
ทรงกลางทับเรียบร้อย ตกถึงกี่โมงหกโมงเย็นเก็บของกลับบ้าน
เก็บของ ไหนๆก็กลางแล้วผมจะเก็บทำไมโอ้โห เผื่อฝนตกฝน
ตะเพียนน้อยโอ้ยเกี่ยวตาเหรอ หลงทางมานะ เอาไว้ปะล่ะ
ไม่เอา
ฟาวนะ เกมนี้ ไม่นับ อะไร
รีวิวนะครับ
สอยมาเท่าไหร่เนี่ย
ไฟ ฮะ
มันคือมันคืออะไรสปอตไลท์
สปอตไลท์
โอ้โห
ว้าว
มันกว้างอยู่นะแต่ว่า ว่าเปิดสองอันรวมกัน หัวท้ายอ่ะโอ้โหเนี่ย ได้อยู่ เป็นลานกิจกรรมยามค่ำคืนได้อยู่
เช้าวันรุ่งขึ้นเราก็มาลองตกปลาต่อ
ฮัลโหลฮัลโหล ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล ความเสียใจ นี่ซิงล้างจานต้องเริ่มใหม่ไหมเนี่ย แยกถังขยะชัดเจนนะครับ ห้องน้ำผู้หญิง จะอยู่ข้างหน้า อ่างล้างมืออ่างล้างหน้า ห้องน้ำผู้ชาย มีโถนั่งหนึ่งโถนะ นอกนั้นเป็นโถ ยองๆหมด อืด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  อาบอันไหนดี ท้าล่าง น้ำดีกว่า
มันร้องอะไรนั่นน่ะ ร้องนกเอี้ยงอ่ะ
โอ้โหนั่นน่ะ ป้าเห็นถ่ายวิดีโอเขาหยุดเลย แพใครครับตรงเนี้ย ที่เห็นเนี่ยครับ
นายตรงนี้เหรอป้าเล็ก
เออ
เมื่อวานผมกินกุ้งไปแล้วนะวันนี้งั้นก็เป็นหมูกรอบดีกว่า
นั่นแหละคุณ
แอล
เสียใจด้วย อยู่เขื่อน
งั้นเอาเป็นลาบ
เขามีกบมีปงมีปลามีอะไรเออ
โอ้โหให้ผมกินอะไรล่ะ
<laughs> หมูมะนาว นี่น่าสั่งไปกับข้าวเลยนะสะใจวัยรุ่นเลย เออซื้อมาผมยังไม่ได้กินเลยเนี่ย
โอ้คุณไม่กินเองอ่ะ
ขากลับเราแวะทานข้าว
เสียงดังจี๊ดจ๊าด
และชมวิวที่เขื่อนกระเสียว อาหารที่สั่งรสชาติดี บรรยากาศก็ดี
ผัดชาปลาม้านะครับ ลืมแถวนี้เขาชอบไข่ดาวสุกๆกัน โอ้ไปให้เขาดูไป ข้าว ผัดฉ่าปลาม้าราดข้าว จัดจ้านแนะนำ ไม่ถอนเออว่ะลืมทุกที
มีอะไรบ้างเอ่ย
เอผัด ปลาม้าปะปลาม้าไข่ดาว
น้ำไม่ใช่ใช่ไหม
น้ำไม่ใช่ครับ
โอเค
น้ำเลยมา ร้อยเก้าสิบบาท